ตอนนี้ลุงก็ล้างเป็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ
Så putter du bare svisker og æble
เย้ เย่เย่เย่โอ้ดิ
indeni.
ลุงก็บอกว่าให้เอาแอปเปิลอะ ใส่ เอาแอปเปิลใส่ในเป็ดนะคะเนาะ ลุงก็ทำไปสิลุงก็ทำไปสิ จากการที่ไอไปแล้วหนึ่งรอบนะคะก็มาต้องมาอัดเสียงใหม่นะคะปากงุบงิบงุบงิบนั่นกินแอปเปิลนะคะปากลุงอะนะ เนาะลุงเขาก็อยากให้ป้าโมนาทำออกกล้องนะคะ ทำออกหน้ากล้องว่าออกหน้ากล้องบ้างประมาณว่าเมียฉันก็ทำนะอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ลุงอ่ะแกไม่เขาเรียกว่าอะไรนะคะ คือ ไม่อะไรมากมายสำหรับ เมียฉันต้องเก่งอาหารอย่างงู้นอย่างนี้เมียฉันต้องเก่งงานบ้านเมียอะไรเงี้ยคือไม่นะคะลุงแกชอบตรงที่ว่าทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะทำอาหารทำงานนอกบ้านทำงานตรงไหนก็แล้วแต่ขอให้เราทำงานคู่กันยืนด้วยกันอันนี้ก็คือ เม็ดลูกพรุนอันนี้ก็คือแอปเปิลนะคะเนาะ ก็อยากให้อยู่ใกล้ๆกันอยากให้ช่วยกันนะคะเพียงแต่โมนาบอกตรงๆโมนาทำกับข้าวไม่เป็นเลยและก็ไม่เป็นเลยแหละนะคะ ลุงจะเป็นคนทำซะส่วนมากนะคะแต่ถ้าเป็นอาหารไทยถ้าลุงอยากทำอะไรตอนนี้ลุงแกก็ลงทุนแม้กระทั่งซื้อหนังสือเมนูอาหารไทยนะคะ มาทำเนี่ยตอนนี้ลุงแกก็ช่วยจับกล้องนะคะป้าโมนาบอกว่าเอาจับกล้องมาแล้วก็ป้าโมนากำลังยัดพรุนแล้วก็ยัดแอปเปิลสลับกันนะคะลุงบอกว่ายัดให้มันแน่นๆไปเลยนะคะเพราะว่าแอปเปิลกับพรุนอ่ะ คือตามความเข้าใจเองนะคะจะทำให้ มันมีรสชาติหวานหรือว่าอะไรก็ไม่รู้แต่เนาะเราก็ไม่รู้เนาะแต่ในความของเราเองนะคะเนาะ ก็ยัดเข้าไปแน่นๆเลยนะคะ ลูกพรุนเนี่ย ใส่ลงไปทั้งถุงเลยก็ว่าได้เนาะแล้วก็แอปเปิลยัดสลับกันกับแอปเปิลนะคะเนาะ เป็ดนี่2 โลกว่านะคะ2 โล 4นะคะ ก็แปลกเหมือนกันนะคะป้าโมนาไม่ค่อยได้กินข้าวนะแต่ป้าโมนาก็จะกินพวกอาหารฝรั่งพวกนี้ ซะเยอะนะคะ มันฝรั่งเอยเป็ดอบเอย กระดูกหมูอบเอยซี่โครงหมูอบเอยหรือว่า อาหารฝรั่งซะเยอะนั่นแหละก็เลยเป็นอะไรที่เข้าทางลุงนะคะ ก็อู้ดูตัวเป็ดดิตัวเป็ดใหญ่ใหญ่นะคะเข้าทางลุงก็คือกินอาหารฝรั่งซะเป็นส่วนมาก ป้าโมนาไม่ฟิกอาหารไทยสักเท่าไหร่นะคะเนาะ ถามว่า ทำอาหารไทยเคยทำอาหารไทยกินกันบ้างไหมก็เคยทำนะคะเคยทำลงคลิปอยู่เนาะแต่เพียงแต่ว่าก็โชคดีหน่อยที่ว่า ป้าโมนาก็ไม่ติดอาหารไทยอย่างเดียวแล้วก็ลุงก็ ไม่งุ้งงิ้งว่าป้าโมนาต้องทำอาหารเป็นทุกอย่าง คือเราไม่ชอบทำอาหารนะป้าโมนาไม่ค่อยชอบทำนะคะ แต่ชอบกิน กินได้แต่ไม่ชอบทำ แต่งานนอกบ้านเนี่ย งานไร่งานสวนเนี่ยป้าโมนาชอบนะคะ ไปงานนอกบ้านเนาะถ้าลุงทำป้าโมนาอยากไปมีส่วนร่วมนะคะ อยากไปมีส่วนร่วมในการทำงานนอกบ้านนะคะทำสวนทำอะไรเนี่ยป้าโมนาอยากทำตอนนี้ลุงก็ให้ทาเกลือนะคะ ลุงจะเป็นคนยื่นเกลือตักเกลือให้แล้วก็ทาอันนี้ด้านหน้าอกของเกลือนะคะ ด้านท้องมันนะเนาะใส่เกลือ แล้วก็พลิกมาอีกด้านนึงก็เป็นด้านหลังนะคะ ใส่เกลือนี่หนังมันจะกรอบนะคะ หนังเป็ดจะกรอบและเหลืองเนาะ เกลือนี่ก็ดีนะ อยู่ต่างประเทศนี่ใช้เกลือบ่อยๆ แต่อยู่บ้านเราเมืองไทยไม่ค่อยได้ใช้เกลือนะ จะใช้น้ำปลาเนาะ แต่อยู่ที่นี่เขาใช้เกลือนะคะ ใช้เกลือซะเป็นส่วนมาก ถ้าการทำอาหารเนี่ยใช้เกลือนะคะ โอ้ เป็ดตัวใหญ่ๆนะคะ เป็ดตัวใหญ่ๆเนาะ ก็โชคดีหน่อยนะคะ มีผัวที่ ไม่ งี่เง่าสักเท่าไหร่นะคะ กินอะไรก็ได้ แล้วก็เราก็กินอะไรกับเขาได้ คือ ไม่ฟิกว่า ถ้าเธอทำอาหารไทยจะต้องมีกลิ่นหรือไม่มีกลิ่น แต่ลุงก็ไม่บ่นไม่ว่านะคะ อันนี้ต้องเติมน้ำนะคะ เพื่อให้เป็นน้ำซุปด้วย น้ำนี้เราจะใส่ประมาณ1ลิตรนะคะ เหยือกนี้ก็จะประมาณ1ลิตรนะ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะ เทลงไป ไม่มี ในตอนนี้นะคะ ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มี ผงปรุงรสเลย มีแค่เกลือกับพุนแล้วก็แอปเปิลนั่นแหละที่ใส่ลงไปนะคะ แค่นั้นน้ำซุปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาน้ำซุปตัวนี้แหละมาทำซุปเห็ดนะไอซุปเป็ดนะคะ จะเป็นสีน้ำตาล ต่อไปเราก็รอนะคะ รออีก2ชั่วโมงเนาะเราก็จะได้กินนะคะ
เป็ดใส่เตาอบไปแล้ว2 ชั่วโมง แล้วเราก็ เก็บเปลือกมันฝรั่ง ค่ะ
ลุงก็เอาน้ำเป็ดนะคะ อันนี้เป็นน้ำเป็ดเนาะ น้ำที่เราออกมาจากการนึ่งเป็ดนะคะ แล้วเราก็จะเอามาทำซอส ตอนนี้ลุงก็เอา <laughs> ว่าเฮ็ดเหรอ
Margarine.
มาการีนนะคะ เห็นไหมคะป้าโมนาไม่เก่งเอามาการีนใส่นะคะ แล้วก็เปิดความร้อนนะคะ อันนี้เป็นน้ำซุปจากเห็ดนะ ตอนนี้ลุงก็จะเอาแป้งใส่นะคะ ป้าโมนาทำกับข้าวไม่เก่ง อาศัยกินเก่งมากๆอย่างเดียวนะคะ อ๋อลุงเขาก็ต้มมันฝรั่งแล้วด้วยป้าโมนาไม่ได้คิดเลยว่าเมื่อไหร่จะต้มเมื่อไหร่จะทำซอสหรือว่าเมื่อไหร่จะทำยังไงนะคะ กินเป็นเก่งมากกินเก่งมาก ป้าโมนา smager godt hun bare smager hun er dygtig for spiser <laughs> ลุงบอก น่ะ พอซอสนี่ยังไม่ได้ทำนะคะแกก็เริ่มไปตั้งโต๊ะรอแล้วนะคะนี่ลุงก็เตรียมตั้งโต๊ะรอแล้วป้าโมนานี่โต๊ะป้าโมนานี่ยุ่งนะคะ ยุ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างวางเต็มไปหมด มุมของตัวเองอะยุ่ง วันนี้ไวน์เหลืออยู่หน่อยนึงเดี๋ยวกินให้หมดเลยเนาะ ได้สักแก้วนะคะพอเป็นกระใสนะคะพอเป็นกระใสเนาะ พรุ่งนี้ทำงานนะคะป้าโมนากินคนเดียวลุงไม่ต้องกินหรอก ป้าโมนาจิบคนเดียวก็หมดแล้วเนี่ยนะคะสักแก้ว นอนแป้งลงไปแล้วนะคะ ตอนนี้ลุงก็กำลังจะเอาเป็ดออกมานะคะให้ป้าโมนาตัดนะคะเนาะป้าโมนาจะตัดแก๊บๆนะคะ เป็ดตัวโตๆนะคะ โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ เป็ดตัวโตๆเหลืองๆนะคะเอาออกมาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะเนาะ พอเราเอาออกมาหั่นเป็นชิ้นๆเราก็จะจัดโต๊ะ กินอาหารกันนะคะบนโต๊ะกินอาหารก็จะมีมันฝรั่งมีซอส แล้วก็ ไม่มีข้าวนะคะจะกินอย่างนี้มีซอสแล้วป้าโมนาชอบผักดองของเขานะคะผักดองสีม่วงป้าโมนาก็จะเอามาแก้มนะคะแก้มกับผักดองสีม่วงพอจัดโต๊ะเสร็จแล้วอะไรเสร็จแล้วนะคะเนาะก็มีเครื่องดื่มแล้วแต่เราจะดื่มอย่างที่ป้าโมนาบอกต้นคลิป ก็ดื่มไปนิดๆหน่อยๆนะคะหั่นเป็นชิ้นๆไปเลยขออนุญาตรับประทานเป็ดก่อนนะคะ